เออ เนี่ยเต็มเลยลิง
โอ้ดูดิ
นี่เราเอากล้วยมาให้ลิงนะกัดให้มาเทให้ลิงหนุกเนี่ย ให้โฟกัสเทไว้ตรงนี้เดี๋ยวลิงมันก็มากินเองนะเทไว้ตรงนี้เทไว้ตรงนี้ เทไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวลิงก็จะเอามาเอา เนี่ยลิงนี่เต็มเลย ลิงอยู่เต็มเลยทุกคนใครว่างก็เอามาให้ได้นะตรงนี้นะ อุ๊ย เติมกันวิ่งไปเอาแล้วอะ เอาโยนขึ้นไป โยนขึ้นไปให้ถึงนี่ โอ้ยพอแล้วไม่ต้องโยนแล้วเสียของ
มันนอนดูนะ
มาออกมาออกมาเดี๋ยวลิงมันจะมากินปะ
แม่เตอเอากล้วยไป
เตอเร็วๆเดี๋ยวมันจะมา
เฮ้ยแม่แม่แม่ใช่เฮ้ย นี่
ลิงเต็มเลยเตอไปเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมันจะมากินแล้วกัดไว้นั่นแหละ นี่เขาก็มีคนเอามาให้เต็มเลยนะลิงอ่ะ นู่นมันกินกล้วยอยู่บนหลังคานู่น มาแล้วมาแล้วนู่นนะวิ่งมาแล้ว วิ่งมาเต็มเลยวิ่งมาเอากล้วยเต็มเลย กัด เนี่ยมาเอากล้วยกินเห็นไหม เนี่ยกล้วยกิน อร่อยไหม อร่อยไหมฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกฉันมาถ่ายรูปเธอเฉยๆโอ้ยกินใหญ่เลยเนี่ยมากินกล้วยที่โฟกัสเอามาให้แล้วกัดไม่ต้องเข้าใกล้นะเดี๋ยวกัดเอานะเออกินเลยลูกกินเลย เอากล้วยมาให้นะกินเลยนู่นน่ะกองนู้นน่ะเต็มเลยเออ ดูที่มันกัดดูที่เขาเอาลูกเกาะตรงในท้องเห็นไหมกัดอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวลิงจะกัด เห็นไหมนะเขาเอาเอาเอาลูกเกาะตรงในท้องเห็นไหมนะอ่านะอุ้มลูกน่ารักเชียว น่ะดูทำปากจุ๊บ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 
แต่ดู
เต็มเลยค่ะทุกคนลิง ใครว่างก็เอามาให้ได้นะการ์ด
จะเอากล้วย
เอาทำไมล่ะ
มันจะเอากล้วย
มันอิ่มแล้วมันมีเยอะแยะไง
แม่
เล่นไป นั่นนะมาเอามา
แม่มันไปเอาจากวัดน่ะ
บายบายมาเต็มเลยวิ่งกันมาเต็มเลย นี่ไปกินข้าววัดมานะเนี่ย
เอาวัดไม่เข้า ลิงสวัสดีลิง
ลิง
อาช่วยใจฮะลิง
กินใหญ่กินใหญ่อย่าห่วงกัน
แม่เสียงลิงน่ารักอ่ะ
แบ่งกันกินกัดอยู่นี่กัดนะของเห็นไหมนะ
แม่เสียงลิงน่ารัก
ไปไปไปเดี๋ยวมันจะกัดเราอย่าเข้าใกล้
เข้าไปได้นะ
อืมเดี๋ยวมันกัดเราเตอ
แม่มันแย่งกล้วยกันอ่ะ
ใช่
แม่
การเอากล้วยมาให้มันไงเดี๋ยวเราว่างเราก็เอาผลไม้อย่างอื่นมาให้มันด้วย
แม่แม่แม่กล้วย เพียงเพียงมินอ่ะ แล้วก็เพียงมินอ่ะ
แล้ววิ่งหนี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 แล้ว อุ้ยตัวนี้ยิ่งมีลูกน่ารักมากเลย
ฮัลโหล
ลูกเกาะข้างหน้าด้วย
แค่มาคืนน่ะ แค่ไปเถอะโอ้แม่ทำไมลิงแถบนี้
เนี่ยเขาก็เอามาให้เต็มเลย
เพียงมินอ่ะลิงแถบนี้มันมีแต่ลูกอ่ะ
อืม
แล้วเพียงมินอ่ะแม่ตูดมันเหมือน
เด็กๆพอ
แม่ตูดมันเหมือนเป็น
เด็กๆเอากล้วยมาให้ลิงเสร็จแล้วกำลังจะกลับนะคะ
แม่ แม่ตูดมันเหมือนสีแดงเป็นเลือดเลยอ่ะ
แล้วก็เด็กๆจะไปเล่นทรายต่อที่ทะเล
ของเล่นไม่ได้เอามา
นี่เรามาทะเลเรามาตกปลากันแล้วก็เราก็เอากล้วยมาให้ลิงด้วยเนาะ มาครับน้องวัตเตอร์มาครับ มาทางนี้เร็ว
อันนั้นนะอุ้ยสนุกอ่ะ โอ้หล่อเลยอ่ะ
เตอร์เล่นอะไรอยู่
เล่นใส่เข้าตามันน่ะ
การการเอาเอาให้น้องเล่นห่วงยาง
โอ้เตอร์เก่งจังเล
อ่ะเอาน้องเข้าห่วงยาง
ย โอ้ยวิ่งใหญ่เลย อย่าอย่าอย่าจับน้อง ปล่อยน้องปล่อยน้อง ปล่อยน้องลูก
พัตเตอร์อยู่ในห่วงยางเร็ว
อย่าขืนใจ เสียใจน้องจะตกใจมาก
เนี่ยน้องมาเล่นตรงเปียกๆเนี่ยเร็ว
ๆอ่า
เอ๊ะเดี๋ยวไปชิมน้ำเนี่ย
อร่อยปะ ไหนไหน ออเตอร์
เตอร์ไม่กิน เตอร์ไม่กิน เอาเตอร์เข้าในนี้อยู่ในนี้อ่า
อร่อยปะ
เขามาอยู่ในนี้แล้วจะปลอดภัย
ไปเดี๋ยวเราจะไปขี่เราจะไปขี่เรือ
ใช่ไปไปขี่เรือกันเร็
เตอร์โอ้
ไป
วขี่เรือ
เออ ลุกอีกลุกอีกลุกขึ้นอีกครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปครับ แม่ พี่ดูป้าบอลนะ
เตอร์ขี่ไปนู่นเรือเป็นฝุ่นแล้วนะเตอร์ขี่ไปนู่น เอาวิ่งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไปลุกไปลุกแล้วไม่ต้องไปจมลูก
เออพัตเตอร์จับตรงนั้นแหละเออจับตรงนั้นแหละ
อย่าอย่าดึงน้องลูกปล่อยน้องปล่อยน้อง
น้องจะเข้าไปเล่นเองปะน้องจะไปเล่นตรงนู้นนั่นไปจับน่นเตอร์เราจะไปจับปูเราจะไปจับปูแล้วมานี่มานี่จับปู
หนูเล่นของหนูกันไปหนูไม่ต้องดึงน้อง
ตรงนี้ดีกว่า อ้าวไม่โดนครับ มันต้องมีเด็กๆนะ
โอ้ยเอาห่วงยางลงไปด้วยสิ ใส่ห่วงยางลงไป พัตเตอร์ใส่ห่วงยางลงไปในน้ำ แม่บอกว่าให้ใส่ห่วงยางลงไปมันจะได้ไม่จม ใส่ห่วงยางด้วย อ่าเดี๋ยวเข้าตาเดี๋ยวเข้าตาคนอื่น ไม่ อ่าใส่ลงไป
เดี๋ยวไฟเข้าตาน้องลูกไม่ต้องไปฝืนน้องอะปล่อยเขาอยากเล่นก็เล่น
ระวังด้วย เดี๋ยวเตยไปเอาไปเอาไปเล่นละ พี่พี่กัดเอาไปแล้วนะ พี่พี่กัดรู้เหรอกันนะ
ว้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับน้องหน่อยจับน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
ไม่เป็นไร การเอาห่วงยางมาให้น้อง
เก่งเก่งเก่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งเก่งเลย
ไม่เป็นไร การห่วงยางมาให้พัตเตอร์ใส่
มามาเดี๋ยวพี่กัดเอามาให้แล้วนะ คุณนั่นน่ะ
พัตเตอร์ต้องอยู่ในห่วงยางอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยลูก
อยู่ในนี้น่าจะปลอดภัยนะเพชร
เออ
ไม่เป็นไรเลยนะเก่งเลยเห็นบ้าไม่เห็นโดนอะไรเลยหล่อเหมือนเดิมเลย
เออ ไปไหนน่ะ
เอาได้ไม่ต้องกลัวครับ
อ้าวคือนี่ใส่นี่อ่ะใส่นี่ใส่นี่ไปเล่น
เดี๋ยวพี่ๆดูแล
เป็นไรเป็นไรบอกแม่ดิ
เป็นไรลูกเป็นไรครับ